โอเค สวัสดีครับ กลับมาพบกันคืนวันศุกร์กับบันทึกเทรด Forex นอกคอกนะครับ ก็เหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ผมเปลี่ยนจากการเล่นค่าเงินคู่ยูโรดอลลาร์เนี่ย ไปเป็นเล่นทองแทน เพราะว่าค่าเงินยูโรดอลลาร์เนี่ย มัน อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมันลงไปต่ำมาก หมายถึงค่าเงิน ดอลลาร์มันแข็งค่าและค่าเงินยูโรมันอ่อนค่ามาก ให้ดูรูปก่อน โอเค มันกราฟมันเพี้ยนๆ ดูเป็นกราฟมา นี่ดีกว่า จะเห็นว่าก่อนหน้านี้ค่าเงินยูโรดอลลาร์มันจะอยู่สูงประมาณนี้ครับ 1.2 1.1 1. something เอ๊ะไม่ นี่ไม่ใช่ล่าสุด โอเค น่าจะเป็นตัวนี้ เป็นกราฟวันเลยดีกว่า โอเค ที่ผ่านมามันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ที่ผ่านมาอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมันเริ่มลงมาต่ำมากละ 1.12 1.11 เพราะฉะนั้นค่าเงิน โอกาสที่มันจะลงไปต่ำกว่าเดิมอ่ะมันจะมีน้อยลง แล้วก็ผมดูที่ USD Dollar Index มันเริ่มแข็งค่าขึ้นมาก นี่เป็นดัชนีเอาไว้ชี้วัดว่าดอลลาร์มันแข็งค่าเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็คืออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมันอยู่ประมาณ 96 ซึ่งสำหรับผมถือว่ามันจะเริ่มแข็งค่ามากแล้ว ถ้าสมมติมันอยู่ที่ 80 เอ้ยอยู่ที่ 90 เนี่ย โอกาสที่มันจะขึ้นกลับไป100อ่ะ มันจะมีมากกว่าการที่ขึ้นจาก 96 ไป 100ดูง่ายๆอย่างนี้ สมมติ 96 มันอาจจะลงมา 95 94 ได้ แต่ถ้ามันสมมติมันอยู่ที่ 92 มันก็ควรจะขึ้น 9 93 94 มากกว่า โอเค เพราะฉะนั้นผมก็เลยเปลี่ยนไปเล่นค่าเงิน เอ้ยค่ะ ไม่ใช่ค่าเงินสิ เป็นราคาทองแทน โอเค นี่คือกราฟราคาทอง เป็นกราฟวัน โอเค ที่ผ่านมาจะเห็นว่ามันจะอยู่ประมาณเนี้ย 15 12 13 14 15 แต่ที่ผ่านมามันขึ้นไปสูงอยู่ที่ 18 โอเค เพราะฉะนั้นมันก็จะมีโอกาสที่มันจะลงมาคืน ผมเลยจะเปิดเป็นไม้ sell ไปเรื่อยๆ ที่ตั้งไว้คือ sell ทุก 5 จุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพอร์ตซิว่าเป็นยังไง แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ครับ อันนี้ ปัจจุบันอยู่ที่1ไม่ใช่เอาสิเอาดูผลงานที่ผ่านมาแล้วกัน อาทิตย์ที่ผ่านมา ก็จะประมาณ เดี๋ยวขอดูก่อน อ่ะ21มา โอเคตั้งแต่วันที่21ถึงวันศุกร์นี้นะครับ ก็จะเห็นว่าผมจะเล่นเฉพาะค่าทอง เนี่ยทุกการขึ้นลง5จุด อย่างเช่นไม้นี้1802ลงไป1797ก็คือ5มันไม่ใช่5จุดอ่ะมันจะเป็น 5,000 จุดอะครับ แต่ผมมองว่าเป็นคือ5เหรียญนะ5เหรียญดีกว่ามอง5เหรียญ ก็คือได้ไม้แล้วประมาณ115เซนโอเค ทั้งหมดได้ไปที่26เหรียญ หรือ 2,600 เซนเนี่ยแหละครับ โอเคปัจจุบัน balance อยู่ที่ 88922 นี่หน่วยเป็นเซนนะครับ มีไม้ค้างอยู่5ไม้ โอเค นี่ก็คือผลงานเราคร่าวๆ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ MyFxbook สิมันจะเป็นจริงอย่างนั้นไหมอย่างที่ผมบอก โอเคอันนี้เอาไว้ดู stat อย่างที่บอก ปัจจุบัน เดี๋ยวนะครับ อันนี้จะ delay ช้าไป2ชั่วโมงนะครับเพราะว่า last update มันเป็น2ชั่วโมงที่แล้ว Balance 88577บวกไปแล้วทั้งหมดของพอร์ตเนี้ย 11% 11.52% ครบตามนี้ balance แต่เห็นว่าโตขึ้นเรื่อยๆ มีดอดาวเยอะนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ครับกราฟมัน ลงไปต่ำ เป็นนะครับ5นาที มันลงไปที่1780แล้วมันก็ขึ้นไปที่1814ตรงนี้จะเกิดดอดาวเยอะเพราะเราจะมีไม้ค้างที่1780ด้วย เราจะมีไม้ค้างที่1780 1785 1790สมมุตินะครับประมาณนี้ทุกๆ5จุด ทีนี้ มาดูข้างล่าง วันนี้ได้ไป 0.26% อาทิตย์นี้ได้ไป 2.998% สรุปรวม เฉพาะเดือนนี้ได้ไปแล้ว 99.6% โอเคก็ถือว่าดีกว่าเป้า โอเคนั่นก็คือผลงานของอาทิตย์นี้ของเรา จากที่ผมดูตอนนี้โอเค ทองน่าจะยังเล่นได้ต่ออาทิตย์หน้าน่าจะยังเล่นได้ต่อมันยังอยู่ที่ค่าสูงอยู่ที่ 1,800 1,700 เนี่ย ยังถือว่าสูง ถ้ามองดู มันควรจะลงไปถึง 1,500 ได้ด้วยซ้ำ 1,500 1,400 เลย โอเคแต่ถามว่าทำไมผมไม่เปิดไม้เดียวที่ 1,800 แล้วไปปิดที่ 1,500 เลย คำถามคือเมื่อไหร่มันจะลงไปถึง 1,500 ถ้าระหว่างนั้นมันไม่ลงผมก็จะไม่มีอะไรกินเลย ระหว่างนั้นการ เปลี่ยนเป็นผมเปิดทุก5ไม้ทุกๆการขยับของมัน5เซน5เหรียญ5เหรียญเนี่ยผมก็จะได้ทีละ5เหรียญ5เหรียญมาเรื่อย โอเค แล้วก็เท่าที่ดูเทรนของยูโรดอลลาร์ ถ้ามันกลับขึ้นมาเกิน 1,300 1.13 เนี่ยผมอาจจะกลับไปเล่นอีก แต่ตอนนี้เล่นทองไปก่อนโอเค สำหรับอาทิตย์นี้ก็มีประมาณนี้ครับ ของผลงานเทรดเราเดี๋ยวเจอกันอีกทีวันศุกร์หน้าโอเคสวัสดีครับ